ผมเองเนี่ยนะครับที่เรื่องเล่าให้ฟังผมมาชนะมาตั้งชนะมาแล้วนะครับ สมัยก่อนผมเป็นคนที่สูบบุหรี่จัดมากนะครับเห็นหน้าตาแบบนี้แต่สูบบุหรี่เนี่ยเยอะมาก นะครับสูบบุหรี่นะครับตลอด เป็นวิทยากรมา 20 ปีก็สูบนะแอบสูบ บรรยายเสร็จก็แต่ผมไม่เคยสูบบุหรี่ให้ใครเห็นนะ ผมเนี่ยไม่เคยสูบบุหรี่ให้สมาชิกหรือนะคนภายนอกนะครับเห็นสมัยก่อนเนี่ยผมต้องเข้าบริษัทไง เข้าไปบริษัทไปบรรยายไปให้ความรู้นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆที่เกิดขึ้น แต่ผมนี่ก็แอบสูบบุหรี่ฮะแอบเวลาผมจะสูบบุหรี่เนี่ยผมเดินจากออฟฟิศเนี่ยนะครับเดินจากที่บริษัทเนี่ยผมเดินไป ประมาณสัก100 เมตรหรือ200 เมตรไปซุ่มแถวๆนั้นมันมีแบบเบื้องว้างอะไรก็ไปสูบตรงนั้น นะสูบกันมา จะบอกให้ก็ได้ผมไปแอบสูบกับอาจารย์เนี่ยที่ปรึกษาผมเนี่ยอาจารย์เทชินเนี่ย2 คนพอเสร็จบรรยายผมก็ไป เรียกว่าสูบกันจนโบตันเนี่ยนะครับซื้อโบตันไปด้วยนะเพราะว่าเวลาสูบบุหรี่กลิ่นปากมันจะออกไง เวลาเราเข้ามากลิ่นปากมันจะออกใช่ไหมฮะมันก็ กลิ่นมันออกอะเราก็ต้องอะไรครับซื้อไอ้ลิโซลีน ซื้อโบตันอมกันจนปากดำเวลาแลบลิ้นมาเนี่ยปากเนี่ยดำเลยฮะ จนลูกศิษย์ลูกหาถามอาจารย์ทำไมปากดำอ่ะเอาไม่รู้เหรอนี่ปากดำเนี่ยขุนโจรปากดำมึงรู้ไหมเนี่ยถ้าปากดำเนี่ยเป็นคนหนังเหนียวฆ่าไม่ตาย รู้หรือเปล่านี่คืออาจารย์เป็นคนหนังเหนียวลิ้นดำ ลิ้นดำมันฆ่าไม่ตายน่ะก็ไปเรื่อย ที่ไหนได้ นะครับกินโบตันจนลิ้นดำอ่ะ ก็สูบกันมานานนะเกิด20 กว่าปีอะไรว่าอย่างนั้นทีนี้เราก็อย่างที่บอกอ่ะ คิดได้เมื่อไหร่ ไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะเลิกได้เมื่อไหร่นะครับ คุณจะหยุดมันเมื่อไหร่คุณจะหยุดทำความดีได้เมื่อไหร่ไม่สำคัญสำคัญที่คุณคิดได้เมื่อไหร่ การคิดได้เนี่ยมันก็ต้องมีการมองเห็นการมีสติสมาธิแล้วก็ปัญญาด้วย ไม่ใช่เราเอาแต่ตัวกูของกูกูชอบแบบนี้กูจะทำแบบนี้กูไม่สนใจราค่าอารมณ์ ไม่คิดถึงผู้ส่วนรวม ความผิดของเราเนี่ยนะครับถ้าเราผิดเพียงผู้เดียวเนี่ยนะครับ ก็อาจจะอภัยกันให้ได้ถ้าความผิดต่อตัวเราเนี่ยนะครับคนเดียวเนี่ย ก็อาจจะอภัยให้ได้ครับ แต่ถ้าเราผิดต่อสังคมผิดของส่วนรวม อันนี้ก็ต้องให้สังคมเขาเป็นคนตัดสินใจ งั้นในฐานะผมเองเนี่ยนะครับก็เป็นวิทยากร ก็รู้สึกว่า ยังไงกลิ่นก็ต้องมีอย่างน้อยติดทรงติดเสื้อพอเข้าไปเนี่ยบางทีมันคนมันก็ ช่วงนั้นช่วงก่อนนู้นน่ะหลายๆปีมันก็ไม่มีการรณรงค์ถูกไหมฮะก็ไม่ได้รณรงค์อะไร ตอนหลังมันเริ่มรณรงค์แล้ว รณรงค์ให้คนเกลียดคนสูบบุหรี่ละ พอเราไปคุยไปเคยอะไรคนก็จะเดินหนีนู่นนี่นั่นนี่นั่นเนี่ยคือเราดูกับกิริยาเขาเราก็รู้แล้วเอ้ยไม่ใช่แล้ว อันนี้ไม่ใช่ nature ไม่ใช่ nature ของวิทยากรผู้บรรยายให้ความรู้แล้ว เป็นผู้บรรยายเรื่องของสุขภาพอนามัย กินแล้วสุขภาพดีปอดดีกินอาหารเสริมตัวนี้แล้วมันปอดดีนู่นนี่ทำให้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง นะครับสารอะไรต่างตะกั่วคาร์บอนไดออกไซด์นู่นนี่ต่างๆพยายามอย่าเข้าไปใกล้อย่าเข้าไปสูบอย่าเข้าไปเสพนะ พูดไปพูดไปมันเหมือนโกหกตัวเองนะครับการพูดไปแล้วโกหกตัวเองเนี่ยมันเหมือนกับไปหลอกตัวเองอะเมื่อหลอกตัวเองเรารู้สึกจิตใจมันจะไปทำให้อะไรแล้วแต่ ถ้าเราทำแล้วมันเหมือนหลอกตัวเองเนี่ยนะครับมันจะไปจิตใจเราเนี่ย มันไม่สะเทือนไม่เสถียรมันไม่แบบมีเขาเรียกว่าตื่นเต้นสดชื่นตื่นเต้นและเบิกบานมันเหมือนเราโกหกตัวเองเราโกหกคนเนี่ย จะด้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เชื่อไหมฮะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ย แล้วก็จึงบอกว่าการโกหกคนเนี่ยโกหกได้บางครั้งครับแต่ไม่สามารถโกหกคนได้ตลอดเวลา สุดท้ายคนก็จับได้ ลูกศิษย์ลูกหามันก็เดินไปสมาชิกก็เดินไปจานทำไรอ่ะกำลังแบบพ่นกันอยู่เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ้าวจานสูบบุหรี่เลยเหรอเราจะบอกไม่ก็ไม่ได้เพราะหลักฐานมันคามือ นิ้วเนี่ยคาบจนอะไรครับคาบจนเหลืองเลยว่างั้น แล้วสูบบุหรี่เนี่ย นะครับเราก็ไม่ได้สูบกันเป็นซอง ซื้อทีบางที 2-3 ตัว5 ตัว ก็อย่างที่เล่าให้ฟังที่สะเทือนใจก็ไอ้แปะเนี่ยแหละ เมื่อก่อนสูบบุหรี่ไม่ได้สูบคือเหมือนกับจะเลิกแต่ไม่เลิกเลิกแต่ไม่เลิกเลิกมากี่ครั้งก็เลิกไม่ได้คือแบบมันอยู่ในสังคมอยู่ในกวนพอเครียดก็ดูดเครียดก็ดูดเป็นข้ออ้างไง พอไปอยู่แบบคนเดียวเปล่าเปลี่ยวคิดนู่นคิดนี่เครียดอ้างเนี่ยมันไม่มีสมองสมองไม่แล่นก็เป็นข้ออ้างทั้งหมดพยายามที่จะทำทุกอย่างแล้วกินยาเคี้ยวหมากฝรั่งอะไรแล้วก็ไม่เลิกเลิกไม่ได้เคี้ยวหมากฝรั่งให้มันเลิกก็เลิกไม่ได้ สิ่งที่สะเทือนใจที่สุดเนี่ยคือมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยผมก็ไปซื้อบุหรี่ ข้างบ้านจะมีคนจีนอยู่คน